PXN V9 เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะแล้วก็ได้การตอบรับที่ดีมากๆจากเพื่อนๆนะดูชอบกันนะครับก็ตอนนี้รุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับเห็นว่ารุ่นนี้มี Force Feedback แล้วนะรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันคือมันจะมีอยู่2กล่องครับมันจะมีกล่องนี้กล่องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีกล่องใหญ่อันนึงกล่องหนึ่งนี่ครับมันมีทั้งหมด2กล่องนะ นี่กล่องที่1แล้วก็อันนี้กล่องที่2เนี่ยเดี๋ยวเราแกะกล่องเล็กก่อนละกันข้างกล่องนะครับผมเขาเขียนว่าอันนี้ครับ อ่านไม่ออกอะ Fly Digi นะครับไม่ได้เขียนว่า PXN เนาะแล้วก็เขียนว่า Rule the Game นะครับผมกล่องเขาแปลกเนาะกล่องเขาแบบไม่พอดีอะ เป็นกล่องในกล่องนะทุกคน อ่ะ PXN แล้วคราวนี้เป็น PXN แล้วทั้งกล่องครับโมเดล PXN V10 นะครับผมแล้วก็ที่เหลือไม่รู้แล้วน่าจะล็อตการผลิตอะไรพวกเนี้ย น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย net weight อยู่ที่เท่านี้ gross weight อยู่เท่านี้ก็คือรวมทั้งกล่องแล้วก็อยู่ที่ 5.6 กิโลกรัม ไม่รู้ข้างในจะมีกล่องอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับอ่ะเปิดกันต่อเลยแล้วกันนะ มีถุงมือให้มาด้วยนะครับคล้ายๆถุงมือฟิตเนสผมว่าน่าจะถุงมือฟิตเนสนะเป็นกล่องในกล่องจริงด้วยนะครับเขียนตรงนี้เลยว่า PXN V10 นะครับเห็นเนาะเห็นโอเคเดี๋ยวออกมาก่อนเลยดีกว่า ก็ตรงนี้เขาเขียนเลยครับว่าเป็น พวงมาลัย Force Feedback นะครับภาษาจีนที่อ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็ Support กับ PC คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ PS4 Xbox One ก็เล่นได้เหรอแล้วก็ X Series XIS คืออะไรผมไม่รู้จักนะครับ แต่ Xbox One กับ PS4 เล่นได้ด้วยเหรออันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่า คนที่อยากได้พวงมาลัยที่มี Force Feedback แล้วคนเล่น Xbox เนี่ยถือว่าในไทยถือว่าค่อนข้างหายากนะครับแต่ไม่รู้ว่าใน Xbox เนี่ย Force Feedback จะออกมาดีไหมนะผมบอกไม่ได้นะครับราคาของตัวนี้ผมไม่รู้เลยนะ อันนี้เนี่ย GGK เขาส่งมาให้ผมแบบเร็วมากผมยังไม่รู้เลยว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวถ้าผมได้ราคาแล้วผมก็จะใส่ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะพร้อมกับลิงก์นะครับผมที่จะไปสั่งซื้อตัวนี้นะพร้อมกับลิงก์ที่สั่งซื้อตัวนี้ราคารู้สึกว่าไม่แพงนะครับทุกคนรู้สึกว่าราคาจะถูกกว่า Logitech G29 นะครับ
ใครนะครับที่สนใจพวงมาลัย PXN V10 นะครับก็ไปติดต่อกันได้ที่ร้าน GGK ครับเขาให้ผมมาทำคลิป Unbox แกะกล่องพร้อมกับ Preview และรีวิวนะครับ
ปุ่มจัดวางอะไรมาบอกตรงๆว่า ปุ่มไม่สวยแต่ว่าก็ช่างมันไม่เป็นไรไม่ซีเรียสก็มีปุ่มถือว่าครบเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับมี Paddle Shift 4 อันด้วยนะเท่าที่เห็นนะครับแล้วก็เป็นหนังนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นหนัง Alcantara นะครับตรงนี้เขาบอกข้างๆเลยว่ามี Force Feedback นะครับให้ความรู้สึกสมจริงเวลาขับนะให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหมือนจริงอ่ะใช้แอปมือถือในการควบคุมพวงมาลัยนี้ได้เหมือนกับ V9 นะครับไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ว่าถ้ามันปรับพวกฟังก์ชัน Force Feedback อะไรพวกนี้ในมือถือได้ก็ถือว่าดีอันนี้ชอบนะครับถ้ามันทำได้นะแล้วก็ เรื่ององศาของพวงมาลัยสามารถปรับได้ 2 องศาแค่ 2 องศานะครับ ก็คือ 270 กับ 900 องศานะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ยังใช้ระบบแบบสับสวิตช์เหมือนเดิมที่หลังพวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนรุ่นก่อนหน้า คือเลือกได้แค่ 2 องศาเท่านั้นก็คือ 270 กับ 900 อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย หลักๆเลยนะที่อยู่ๆกับพวงมาลัยตัวนี้เป็น design flaw นะครับ รุ่นอื่นเนี่ยเขาปรับกันได้ละเอียดแบบพวงมาลัย Logitech Driving Force GT เงี้ยก็ปรับได้แบบเป็นรายองศาเลย อันนี้ก็ปรับได้เลือกได้แค่ 2 อัน อันนั้นจะปรับแบบ 400 300 200 500 600 700 800 900 ได้หมดนะ แต่อันนี้ได้แค่ 270 กับ 900 เลือกได้แค่ 2 อย่างเท่านั้นเองนะ ซึ่งผมก็คิดไม่ออกว่าไอ้270เนี่ยมันใช้กับรถอะไรนะ แต่ 900 ก็คือรถบ้านทั่วไป ทีนี้ถ้าคุณจะเล่นแบบ Rally Rally เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 500 กว่าองศา 720 องศา แล้วก็ 900 องศา คุณเลือกได้แค่ 900 คุณไม่มี choice มี dual pedal ด้วยก็คือที่บอกไปว่ามี pedal shift อยู่ 4 อัน ซึ่ง 2 อันล่างปกติแล้วเขาก็จะทำเป็น clutch นะครับ ซึ่งผมไม่เคยใช้ ใน V9 เนี่ยเขาทำมุมแหลมออกมานิดนึงนะครับผมซึ่งทำให้เวลาเราขับเราเหมือนอย่างนี้รถบัสแล้วเราก็สาวพวงมาลัยไปมารู้สึกไม่สะดวกนะครับ มันแอ่นไปนะแต่รุ่นนี้รู้สึกเขาจะทำให้มาปรับองศาได้ถือว่าดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่ารุ่นนี้จะดีกว่า V9 นะครับผมอ่ะ เพราะตัว V9 เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากๆ เป็น product ที่ผมไม่ชอบเสียดายเงินของคนที่ไปซื้อนะครับ ก็หวังว่าตัว V10 นี้จะไม่เป็นนะ User Manual ล่ะครับ ตัวพวงดูท่าทางจะถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเนี่ยวิธีการใส่พวงมาลัยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะคือหมุนนะครับ ก็ คล้ายๆกับพวก T500 T300 นะครับนะเนี่ยแล้วก็เวลาการติดตั้ง ตัวยึดกับโต๊ะนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่สำหรับคนที่ใช้กับ cockpit ไม่น่าต้องปะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับองศา ของพวงมาลัยได้เนี่ยบิดขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยสามารถปรับได้จากตรงนี้อ่ะก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ถ้าต่อ PC เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ถ้าเป็นต่อกับ PS4 นะครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วถ้าต่อกับ Xbox นะครับ จะเป็นไฟสีเขียวขึ้นนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะ มันน่าจะ detect ได้เองแบบ auto นะครับ ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็น auto ซึ่งก็ดีนะครับ ของ thrustmaster ตอนนี้ก็ยังต้องมานั่งเลือกเองแบบ manual อยู่เลย G29 ก็ยัง manual มีแค่ G923 ที่เป็น auto นะครับ แล้วก็ T248 ก็ยังเป็น manual อยู่นะครับ ก็ถือว่าต้องให้คะแนนกับ PXN ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับโหลดแอปนะครับ เพื่อในการ config ตัวพวงมาลัยนะครับ ผมสแกน QR code ตัวนี้แล้วก็โหลดในแอปได้เลย เดี๋ยวผมลองสแกนเลยดีไหม พอสแกนแล้วครับ ปรากฏว่า ได้ QR code อีกรอบหนึ่ง เพื่ออ่ะแล้วเราก็โหลดมาอีกรอบหนึ่งเหรอ ดาวน์โหลด image อ่ะ search text in image ไม่ได้แล้วครับนะ ได้ละ สรุปก็คือง่ายสุดนะ พิมพ์ไปว่า PXN View นี่แหละ แล้วก็ search ไปแล้วก็โหลดนะครับ ง่ายกว่า QR นะ ก็ตะกี้ที่เห็นนะครับ มันก็จะมี support ทั้งAndroid กับ Apple นะครับ มี V9 รุ่นเก่าที่เรารีวิวไปแล้ว แล้วก็ V10 นะครับ V11 12 ด้วยนะ มีทำเผื่อไว้เลย เผื่อแค่ V11 ไม่พอนะ เผื่อ V12 ด้วยอ่ะโอเค ก็คงติดต่อกันทางบลูทูธนะครับ ก็อย่าพึ่งแล้วกัน User Manual ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมจบแล้ว แล้วเราก็มาดูกันที่ตัวพวงมาลัยต่อนะครับ ผมว่านี่เป็นการ unbox แกะกล่องครั้งแรกเลยนะครับ สำหรับเมืองไทย คิดว่านะ ผมก็ไม่ได้ดูช่องอื่นว่าเขาทำหรือยังนะ แต่ก็ น่าจะช่องแรกอุ้ยเบามากเลยทุกคน อุ้ยเบาหวงเบาหยงเลยนี่มันพลาสติกนะครับ เหมือน finishing นึกว่าจะเหมือนไอ้นี่นะนึกว่าจะเป็นทำ finishing ได้ดีเหมือนจะเป็นโลหะ แต่จริงๆไม่ใช่โลหะนะครับ เป็นพลาสติกหมดเลย นะครับ เบามากเบามาก อันนี้ครับเป็นเหมือน Alcantara นะครับ แต่ไม่ค่อยมีฟูๆเหมือน Alcantara นั่นแหละครับ ก็เป็นผ้าชนิดอะไรของเขาที่เขาเขียนนะครับ เขาเลยไม่ได้เขียนว่า Alcantara นะครับ ก็ paddle shift พลาสติกนะครับ พลาสติก <laughs> เห็นไหม เห็นปะ clicky clicky ดังมากนะครับ อารมณ์เหมือนแย่กว่า G29 หน่อยหนึ่งครับ เหมือนของเล่นเลยอะ จับพวงแล้วเหมือนของเล่นเลยครับ accent สีแดงข้างบนสวยดีนะครับ รู้สึกว่าพวงจะเล็กไหมครับ นี่ครับ เท่ากับ logitech Driving Force GT นะครับ ถ้าเท่าตัว Driving Force GT ก็น่าจะเท่ากับ logitech G29 ด้วยนะครับ เขาวางไว้ตรงนี้มันไม่สวยแต่ว่าเวลาใช้งานก็กดได้แบบไม่ลำบาก กดได้แบบธรรมชาติด้วยเพราะมันก็อยู่ในระดับเนี่ยคือนิ้วโป้งเราจับอย่างนี้ใช่ปะหันมาก็คือ ได้สี่ปุ่มพอดีนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเขาเอาปุ่มนี้มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอยู่ดีนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ชิดขนาดนี้จนหน้าตามันแปลกๆ ปุ่ม Home นะครับ ดูในกล่องนึกว่าจะเป็นสีเทาโลหะมนๆอะไรอย่างนี้ไม่เลยนะครับ เป็นสีขาว ปุ่มเป็นสีขาวธรรมดาเลย เหมือนข้างใน มีบิ่นๆนิดนึงเหรอครับ อยู่ข้างในนะครับ เหมือนเป็นตอน ทำตอนประกอบ แต่ข้างนอกไม่เห็นไม่รู้สึกนะครับ มันอยู่ข้างใน แต่มองเห็นได้นะครับ ปุ่มแย่กว่า logitech G29 ครับ กดดูละ ก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ตรงนี้ไม่มีtactile ข้างล่าง ซึ่งเป็นปกติของ pedal ที่เป็นคลัชนะครับ ข้างล่างนี้ แต่ คือที่ไม่ชอบ pedal นี้ตรงที่อะไรรู้ไหมครับ มันดูงอครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนพลาสติกมันงอเวลาผมกดอะครับ มันจะทนไหมอะครับ ฝั่งนี้กด pedal shift ลงสุด แต่ฝั่งนี้กดได้ลงไม่สุดครับ เนี่ยเห็นปะแล้วก็ได้อีกนะครับ ก็เป็นเรื่องการประกอบคุณภาพการประกอบนะครับ เนี่ยตรงนี้เขามีเกลียวนะครับ ให้หมุนเข้ากับตัวฐานได้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นขั้ว connector นะครับ ตรง paddle shift นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่ามันตรงนี้กดได้ลึกลงไปอีกแต่ฝั่งนี้นะครับกด ทีเดียวสุดนะครับแปลกไหม ตัวนี้ก็รู้สึกงอๆเนาะเวลาผมกดมันไม่ขึ้น เนี่ยพอมันสุดแล้วผมออกแรงนิดหน่อยมันก็งออีกนะ เป็นพลาสติกที่ไม่ค่อยแข็งแรงผมว่า เบามากนะครับ เบามากๆเลยแหละก็จะช่วยเรื่อง force feedback ส่งมาถึงมือเรา ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปขับตัวน้ำหนักของพวงมาลัย ยกเลยแล้วกันฐานครับ เห็นฐานแล้วจกฐานไม่ได้ติดอะไรสักอย่างต้องให้เราเอาอย่างอื่นออกมาก่อนใช่ไหม ตัวอะแดปเตอร์อยู่นี่ตัวอะแดปเตอร์เล็กมากนะครับทุกคนจิ๋วมากเลยทุกคนดูดิ48 วัตต์เองนะทุกคนมีหกเหลี่ยมขันมาให้เลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะ นี่ครับ พร้อมกับตัวเมาส์ทุกฐานทุกอย่างเลยนะให้มานะครับ ว้าว ก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นของที่ ราคาไม่แพงนะครับก็ต้องเข้าใจอยู่ในเฟรมเลยตัวกระติดเดียวเองหน้าตาประมาณนี้นะด้านใน เห็นแล้วนึกถึง ตัว Quick Release ของ T300 นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกเงาๆที่เป็นรอยง่ายๆซึ่ง มีรอยมาแล้วด้วยถ้าคนดีๆมีรอยมาแล้วจากโรงงานเลยเพิ่งจะแกะตะกี้เลยนะ ไม่ได้มีรอยที่ผมนะอ่ะแล้วดูข้างหลังตรงนี้ก็เขียนว่ามี900กับ270ปรับองศาพวงมาลัยจากสวิตช์ข้างหลังตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเท้าเสียบเป็นสายโทรศัพท์ตรงนี้เหมือนทั่วไปไม่มีอะไรตรงนี้เป็นเกียร์แล้วก็อันนี้เสียบตัวจอยสติ๊กไอ้ USB ตัวนั้นน่าจะเสียบตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไมโครหรือ USB-C แสดงว่าเขาเอาไว้ให้เสียบกับฐานตรงนี้นั่นเองนะโอเคเข้าใจละตรงนี้เสียบไฟบ้านนะครับผมตรงนี้เขียนเตือนว่าเสียบตัว connector เข้ากับฐานตัวเนี้ยก็บอกว่า slight force ก็คือแบบแรงหน่อยอะไรเงี้ยให้แน่ใจว่าเสียบให้แน่นนั่นแหละคือความหมายที่เขาต้องการสื่อก็ด้านข้างตัวนี้สามารถปรับองศาได้รู้สึกว่าจะปรับจากน่าจะขันตัวนี้นะครับนะปรับ ตรงนี้เป็น เหล็กเหรอเหล็กปะอ๋อเหล็กครับ เหล็ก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 ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแบบบางๆนะครับจนนึกว่าเป็นพลาสติก <laughs> นะจนเสียงคอนึกว่าพลาสติกแต่เป็นเหล็ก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 อันนี้เหล็กอันนี้เหล็กเพราะว่า finishing ตัวพลาสติกกับตัวเหล็กเหมือนกันเลย ข้างล่างมีแผ่นกันลื่นให้มานิดหน่อยนะครับตัวพวงมาลัยผมว่าเบามากเลยนะครับหนักน่าจะหนักที่ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับตัวพวงมาลัยเบาจัดนะผมว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาใส่พวงมาลัยกันไหมตรงนี้ เห็นไหมว่าพวงมาลัยเนี่ยมันจะมาเชื่อมกับไอ้ขั้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่พวงมาลัยกันดีกว่านะใส่พวงมาลัยกัน มันมีร่องตรงนี้เป็นเขี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้มีเขี้ยวตรงนี้ก็ให้มันตรงกันแล้วก็หมุนนะครับ แค่นี้เหรอ ได้แล้วเหรอ เอาไปดิสจะหลุดไหมเนี่ย ก็ได้พวงมาลัยหน้าตาอย่างนี้ละ นะทุกคน เดี๋ยวเอาตัวไมค์ไปใกล้ๆนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตัวปุ่มนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปดูความลื่นสิ ก็ค่อนข้างฝืดนะครับ ถือว่าค่อนข้างฝืด แต่ตอนที่ เราต่อไฟเนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะครับ น่าจะดีกว่านี้ นะครับ อ่ะ อันนี้ อยู่ที่ 900 องศาแล้วนะครับ รู้สึก ไหนปรับที่ 270 สิ มันก็มาดูเหมือนเดิม แปลกจัง หรือว่าจริงๆแล้วมันแค่เป็น ควบคุมด้วยซอฟต์แวร์หรือเปล่า เนี่ยครับ ปุ่มข้างหลัง 270 กับ 900 ก็ดูจะไม่ต่างอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ทำไมเขาไม่ทำซอฟต์แวร์มาให้มันปรับองศาได้แบบองศาอะไรก็ได้ล่ะ หรือจริงๆมันปรับอะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ใน วิดีโอ First Impression Preview เจ้า PXN V10 นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ดูสิ ไหนลองต่อโต๊ะสิ เนี่ย มันยึดกับโต๊ะ ได้ไหมวะ โต๊ะผมมันอาจจะหนาไปอ่ะทุกคน สุดแล้วนะ เนี่ย สุดแล้ว คือโต๊ะคุณนะครับ มันต้อง <laughs> ได้แค่เนี้ย ซึ่งโต๊ะผมมัน ไม่ได้ โต๊ะผมมันไม่ได้อะเจออุปสรรคแรกแล้วครับ แต่ก็ โต๊ะผมมันถือว่าค่อนข้างหนาแล้วครับ นะ ก็เลยเจอปัญหานี้ แต่ว่าโต๊ะคุณอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ เกาหัวเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องอีกอันต่อดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ถอดก่อน ถอดก็ง่ายเนาะ ถอดแค่นี้ง่าย ให้ความรู้สึกเหมือนถอดพวก T300 T500 อะไรเงี้ยฮะ นะ หมุนๆ แต่หมุนนานเหลือเกิน หมุนนานมากนะฮะ เกี่ยว หมุนจนลึกเลยอะชั่งน้ำหนักสักหน่อยครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่มันเบามากเลยนะ 0 0 แล้วนะ ตัวสาย 2.4 เท่านั้นเองนะครับทุกคน 2.4 เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมให้ดูตัว driving force gt ดีกว่า driving force gt ก็ถือเบามากตัวหนึ่งนะฮะ 2.5 นิดๆนะครับ มันมีสาย USB ด้วย ประมาณเดียวกัน ประมาณเดียวกัน แต่ถ้าคุณมาเทียบกับพวงมาลัยสมัยนี้นะ 4.7 กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นตัวเล็กสำหรับสมัยนี้นะ จริงๆแล้วนะครับ เพราะงั้นเจ้านี้ก็ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่เบามากนะครับ สำหรับคนที่ อยากจะแบบยกลงยกขึ้นอะไรง่ายๆ ใส่ half cockpit ไว้แล้วก็ แบบว่าพับเก็บนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดตัวนี้ก็น่าสนใจ นะฮะ ให้คุณดูอะไรอย่างหนึ่งอะผมสังเกตในถุงที่ผม แกะไปแล้ว มีตัวกันลื่นที่ฐาน หลุดออกมาด้วย ก็ สินค้าคุณภาพประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็เอาให้ดูนะ ของมันราคาถูกอะนะครับ มาต่อกันที่ตัว แป้นเท้ากับตัวเกียร์นะครับ ก็เริ่มแกะกล่องเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะล้นจอนะครับ กล่องใหญ่จังเลย ข้างในก็เป็นกล่องอีกรอบนึงอีกแล้วนะฮะ เปิดมาก็เห็น PXN A3 นะครับผม Gaming Racing Pedal นะครับ Pedal สะกดอย่างนี้เหรอ ผมจำผิดมาตลอดว่าเป็น PEDAL แป๊บนึง สงสัย นี่ทุกคนมัน PE PEDAL ไม่ใช่ PADEL ไม่ใช่ นี่มันเขียนผิดขำๆนะเฮฮากันไป ดูกล่องนะครับ ภายนอก ก็เนี่ยครับ เห็นแล้วสปริงข้างหลังมีหลากสีเลยนะครับผม RGB นะครับ support อะไรอ่ะ PC กับ PXN Racing Wheel ต่อ PC อย่างเดียวเดียวๆก็ได้เหรอครับ เป็น support กับ PC แบบ plug and play เลยนะครับผมก็คือเสียบแล้วเล่นได้เลยไม่ต้องลง driver นะครับ ด้านหน้าหน้าตาเหมือนไอ้นี่เลยครับ เห็นไหม T3PM อะครับนะหน้าตาคล้ายๆ T3PM นะครับ ใช้ Hall Magnetic นะครับผมเซนเซอร์นะใช้เซนเซอร์แม่เหล็กนะครับ มีความแม่นยำสูง แล้วก็ความแข็งของตัวแป้นเท้าเนี่ยสามารถปรับได้ แล้วก็มุมองศาของแป้นเท้าสามารถปรับได้ด้วยนะมุมแอนอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็ดูท่าทางแล้วมันสามารถปรับซ้ายขวาได้ 1 ช่องนะครับ เหมือนกับ Logitech ซึ่งก็ดีเพราะว่าแป้นเท้าของ V9 ทำไม่ได้นะครับ มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เขาใช้สีส้มเนาะ ก็มีตัว user manual นะครับผมมาให้นะ user manual ก็เนี่ยต่อสายแลนเข้ากับด้านหลังของพวงมาลัยนะครับผมหรือว่าด้านหลังมีพอร์ต USB Type A มาให้นะครับผมต่อเข้ากับคอมของเราได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวพวงมาลัยของ PXN นะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีก็คือสามารถซื้อแป้นเท้าตัวนี้ ถ้าแป้นเท้าตัวนี้ดีนะครับ ก็ซื้อแป้นเท้าตัวนี้แยก แล้วคุณก็ไปซื้อพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยเดี่ยวๆ หรือว่าคุณซื้อพวงมาลัยมือสองที่เป็น base อย่างเดียวนะครับผมมาต่อคู่อันนี้เข้ากับคอมคุณก็สามารถใช้ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็สามารถปรับความแข็ง ของตัวแป้นเท้าได้จากการปรับตัวสปริงด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าขันน็อตยึดกับตัว cockpit ได้ มีจุดยึดน็อตซึ่งดีนะครับ ซึ่งดีนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเห็นตัวแป้นเท้าของเรานะครับ ผมตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้มีตัวสายแลนมาให้นะครับ ผมหัวแลนนะครับ ตรงนี้มีหัวเป็น USB Type A กับ USB Type ไม่ใช่ Type C USB C กับ USB Type A มาให้นะครับ อันนี้ต่อเข้ากับคอมได้เลยเผื่อเราต่อไม่ผ่านกับตัวพวงของ PXN นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงตัวแป้นเท้านี้ออกมานะครับ ด้านในเขาแถมน็อตเกลียวมิลมาให้ด้วยให้ยึดกับแป้นเท้านะครับ4ตัวนะครับแสดงว่า อันนี้เขาอาจจะมีจุดยึดให้4อันหรือเปล่าไม่แน่ใจซึ่ง มันน่าจะใส่มากับถุงนี้แต่ถุงนี้เขาไม่ได้ปิดซิปไว้ก็เลยทุกอย่างก็เลยหล่นอยู่ข้างหลังข้างในหมดเลยนะครับบอกเลยว่าห้องผมเต็มไปด้วยกล่องเลยอะเพราะว่าเขาเป็นกล่องในกล่องในกล่องในกล่อง <laughs> อ่ะ นะฮะ มาถึง ตัวพัดรองของเราแล้วนะน่าเสียดายไม่มีเกียร์มาให้ผมนะครับดูท่าทาง จะ มีรอยเกิดขึ้นง่ายครับแต่ว่ารอยพอถูไปก็หายนะครับก็คงจะไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับแป้นเท้าถือว่าค่อนข้างนุ่มเลยครับในการกดนะเดี๋ยวผมให้คุณดูฝั่งนี้แล้วกันอ่ะ ดูฝั่งนี้นะ เนี่ยมันนุ่มมากในการกดนะครับทุกคน นุ่มมากนะฮะดูแป้นเบรกสิแป้นเบรกมีการ ที่มันแข็งกว่าหน่อยนึงนะฮะแต่ก็ถือว่ายังนุ่มอยู่ก็ดีแต่ก็ดีแล้วก็แป้นคลัตช์ ก็นุ่มนะฮะคลัตช์เหมือนจะแข็งกว่าคันเร่งนิดนึงนะฮะแล้วก็แป้นเบรกจะแข็งที่สุดนะครับแป้นคันเร่งนุ่มแต่ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคเพราะว่าปกติคันเร่งก็จะนุ่มอยู่แล้วนะครับตัวคลัตช์ก็โอเคครับนุ่มๆก็ดีครับก็จะได้ไม่เมื่อยนะครับแต่ว่าตัว finishing ตัวนี้มีปัญหานิดนึงนะครับเนี่ยพ่นสีมาได้ไม่ดีนะครับตัวนี้ ด้านข้างนะครับสกรีนคำว่า PXN มาให้นะครับตรงนี้ แผ่นที่เหมือนเป็น texture แบบ เหล็กอย่างนี้จริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กจะเป็นทำสีนะไม่ใช่ปัดเงาครับทุกคนนะผมเห็นสีที่เขาพ่นมาไม่ดีตรงนี้นะแต่เหล็กเขาก็เป็นเหล็กเกรดแบบนะเกรด B อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานของเราแหละเวลากดอะไรเงี้ยแต่ว่าสัมผัสมันก็เลยแปลกๆนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ เพราะเป็นของที่ไม่ได้แพงนะเนี่ยครับเวลาปรับมุมองศาแป้นเท้าเนี่ยก็คือจะมีน็อตอยู่2ตัว6เหลี่ยมเนี่ยครับเนี่ย2อันนี้นะครับเนี่ยขัน2อันนี้นะครับแล้วก็บิดได้นะครับนะ เท่าที่ดูจาก user manual เขานะครับเห็นไหมว่าแป้นเท้าเนี่ยมันเนาะ นะมันมี imperfection นิดนึงก็คือพ่นสีมาได้ไม่เรียบร้อยนิดนึงนะครับ ด้านหลังสปริงก็ประมาณนี้นะครับ คนละสี RGB นะครับวิธีการปรับให้มันแข็งขึ้นก็ปรับอย่างนี้ครับนะเลื่อนง่ายๆนะครับ เนี่ยมันก็จะแข็งขึ้นละนะ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากแล้วเราก็ปรับนี้ตามนะครับข้างล่างตามเพื่อล็อกไม่ให้อันบนมันไหลลงมานะฮะก็ ประมาณนี้แล้วมันก็จะแข็งขึ้นละ เอ้ยดี work นะเนี่ย work นะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> ไหลลงมาหรือเปล่านะครับเวลาใช้งานนะ เฮ้ยแต่ดีนะดีนะเป็นการปรับที่ง่ายครับคือไม่รู้ว่าคุณภาพที่เขาใช้เนี่ยมันพอต่อการใช้งานไหมแต่ว่าการดีไซน์และแนวคิดแบบนี้ผมชอบครับสิ่งที่มันทำออกมาได้เนี่ยครับ ดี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 อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้กดไลค์ให้ กดไลค์ให้นะครับ มาในทิศทางที่ดีแล้วครับ ก็ตรงนี้มีตัว connector มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ดูข้างหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มีรูยึดมาให้นะครับผม 1 2 3 4 4 จุดนะครับผม PXN A3 มาจาก T3PA หรือเปล่าแรงบันดาลใจนะครับ เพราะว่ามันเหมือน T3PA ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ทุกคนครับเขาทำด้านข้างมาด้วย อย่างที่ผม พูดเลย นะ แบบนี้ผมชอบครับ แบบนี้ผมชอบนะ แต่ผมยังมีความกังวลใจอยู่เรื่อง ระยะตรงนี้นะครับ ที่ค่อนข้างสั้นเวลาผมเสียบ USB Type A แล้วมันน่าจะ เลยตรงนี้ไหมครับ แล้วก็ต้องค่อยๆลอยเนาะ เนี่ยสายของตัวโทรศัพท์อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นมาได้แค่นี้ ถ้าคุณเอาวางติดผนังกำแพงนะ ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้าคุณเลื่อนลงมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ดี แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่ากันได้กัน ถือว่าเป็นการปรับปรุงในหลาย ๆ จุดที่ดีนะ ถ้าคุณยึดกับ cockpit คุณก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ โอเค โอเค ก็ไม่ว่ากันแล้วกัน ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ถือว่าทำได้เต็ม 100 ให้ 90 แล้วครับ ให้ 80 90สำหรับการบ้านที่ให้ไปปรับปรุงมานะครับ ดูจะดีนะ ดูจะดี แต่ว่าถ้าไปเสียบในคอมแล้ว sensitivity ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ในวิดีโอ preview PXN V10 นะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ